สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงหาดใหญ่2นะครับ เสร็จจาก งานที่ สถานีเพชรบุรีนะครับ ก็ลงใต้มาเลยมาอยู่ที่หาดใหญ่2นะครับ แผนงานก็คือมี หม้อแปลงเกิดชำรุดเสียหายนะครับขดลวด deform หม้อแปลง KT1 แล้วก็ KT2 ก็ต้องรีบนำ หาหม้อแปลงมาทดแทนนะครับ ส่วน KT1 จ่ายไปแล้วเอาเข้าระบบไปแล้วครับ รอบนี้ก็คือ KT2 ก็คือเดี๋ยวจะเอาเข้าระบบ ในวันที่ 2 ตุลานะครับ 2 ตุลา 2568หม้อแปลงลงแท่นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำ wiring นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีงานที่เกี่ยวกับทางด้าน loop high side low side นะครับ ทางด้าน low side ก็จะเป็นบัตรขึ้น metering แล้วก็ loop สายทางด้าน high side วันนี้ก็คือมาช่วยอีกทีมหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปประกอบหม้อแปลง 200 MVA ที่สฟ.กระบี่ต่อนะครับ โอเค นะครับ2วันเราอยู่ที่นี่กัน2วันนะครับ นี่หม้อแปลง2ตัวแล้วก็อยู่ด้านล่างนู้น อันนี้ KT1 จ่ายเข้าระบบไปแล้ว ตัวนู้นตัวไกลก็คือ KT2 แผนงานก็มีประมาณนี้ครับ